โลสี่ scene เก้าสิบสอง cut สี่ take สอง caption caption เฮ้ย action ไป
จังใดล่ะครับบาด
ฝนตกหำครับผมนะครับผมเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ มันตกเพื่อให้เราเย็นขึ้นนะฮะ ตกฝนตกถ้ายืนตากฝนจะเปียกนะครับอย่าไปยืนนะฮะ
ตอนนี้ ฝนตกคำเฮาแล้วนะครับผมณกองถ่ายห่อหมกฮวกฝากป้า
เปียกกันมอดยอดเลยใช่ไหมครับ
เปียกเลยครับผมเกือบมันเก็บกล้องมาทั้งครับผม แรงแล้วก็เร็วมากครับผมตอนนี้เราก็ กำลัง พักกินเขาอยู่นะครับ
เบรกกองนะครับเนาะ
อืมจังบอ เท่าล่ะปากกาข่อยเท่าล่ะ เจ็ด เก้าเก้าเก้า เสียข่อยไปเมื่อข่อยบ่พลาด ว่าแล้วมันต่ำมันต่ำ
ไปจักบาท
ได้เศร้าหนึ่ง
มันนี่ดูแบบเดี๋ยวเรียนนี่มันนี่ดู ซื้อยังนี่ลอยกระทง เห็นวะ อ๋อสงกรานต์สงกรานต์แสนจูยุบปอได้แล้ว
สี่
ตีกูบ่ มันนี่ดู หมอนี่ยืนคู่กันยืนคู่กัน ยืนคู่กัน อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม มึงหูบ่ยิ้มมึงเอากูวะ
ยิ่งเถอะ
ยิ้ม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 เถอะยิ้ม ไปลองความงอกเป็นยิ้มด้วย เอาลองดู พอพอ